สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ มาเล่ากับคลิปความรักของคุณนะ ในช่วงของวันนี้จนถึงสิ้นเดือนนั่นเองนะคะ ในช่วงระยะ 10 วันนี้นะ อาจจะยังไม่ถึง 10 วันแล้วนะคะ เพราะว่าก็วันที่ 24 แล้วนะคะ มาดูซิว่าในช่วงระยะนี้นะ จะเป็นยังไงบ้างกับท่านที่มีปัญหากับแฟนกับคนรัก อาจจะทะเลาะกันหรือว่าห่างๆกันไม่ค่อยได้คุย มาดูซิว่าใน 10 วันนี้นะคะ อาทิตย์นี้เนี่ยจะมีการได้ทักได้คุยกันหรือเปล่า หรือว่าจะได้ปรับความเข้าใจกันบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวจะส่องให้ด้วยนะคะว่าเขาคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงคุณบ้างนะคะ ในช่วงนี้นั่นเองนะคะสำหรับพลังงานไพ่ก็อย่างที่บอกในทุกๆคลิปนะคะว่าจะเป็นสถานการณ์โดยรวมนะ ซึ่งตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางทีสลับพลังงานกันก็ได้ ตรงนี้ก็ขอให้ท่านที่รับชมอยู่นะคะ พิจารณาตามไปด้วยนะคะว่า ในส่วนของเราตรงกับจุดไหนบ้างนะคะ หรือว่าอยากที่จะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงเลยนะคะ อาจารย์ก็ ดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ การดูเรื่องความรักก็จะดูแบบในคลิปเลย แล้วก็จะมีดูเพิ่มเติมให้ในเรื่องของดูวันเดือนปีเกิด แล้วก็ ศาสตร์สากลด้วยนั่นเองนะคะเนาะ เข้ามาสอบถามกันได้ ได้ฝาก ID LINE ของอาจารย์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนั่นเองนะคะสำหรับชาวตุลนะ จะเกิดในระหว่างวันที่ 22 กันยายน ถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ การแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ รับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี แต่ให้เน้นลัคนาก่อนนะ เพราะว่าการดูดวงทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ลัคนาเนี่ยจะตรงจะใกล้ตัวเราที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนราศีเนี่ยจะเป็นมุมกว้างนะคะ เข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ มี3ดาบเกิดขึ้นเป็นไพ่หลักไพ่เมนหลักเนี่ยนะคะ ตอนนี้หัวใจของชาวตุลที่มันแบบเหมือนกับว่าร้าวรานนะคะ เจ็บปวดทุกข์ทรมานนะคะ โดนทำร้ายจิตใจโดนทำร้ายความรู้สึกหรือแม้แต่ในบางท่านก็ถูกแฟนเขาเรียกว่า หลอกลวงนะคะกำลังอกหักอยู่ มันมีความ ไม่ได้จริงใจ มีความหลอกลวง มี The Devil เกิดขึ้น อะไรที่มันขมุกขมัวไม่ได้จริงใจ แล้วก็ เหมือนกับว่ามีความลับด้วยสถานะที่ไม่ชัดเจนเลยนะคะถ้าไพ่2ใบนี้ขึ้นมา ไม่ว่าอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามนะคะ จะเป็นสภาวะที่หาความชัดเจนไม่ได้นะคะ ก็คือจะเป็นไปแบบลับๆไหม หรือว่ามันมีความลับในนี้ด้วยนะคะ มันไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์ใจ 100% บางท่านนะคะ มันเป็นในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วย ระวังนะคะสำหรับชาวตุลที่เพิ่งจะคบกัน เพิ่งจะคุยกันโดยเฉพาะกับชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ระวังด้วยว่าคุณกำลังจะ เจอคนที่เหมือนกับว่าเข้ามาหลอกในเรื่องของการเงินคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักของชาวตุลเนี่ยให้เป็นไปแบบระมัดระวังด้วย มัน มีความลับ มันมีอะไรที่ไม่ได้จริงใจ มันมีเรื่องหลอกลวงในเรื่องของการเงินไงนะคะ ระวัง การที่คุยกับ ใครสักคนหนึ่งนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล เป็นชาวต่างชาติ เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้คุณระวังพวกสแกมเมอร์ด้วยนะคะ อาจจะทำให้คุณนั้นต้อง ผิดหวังเสียใจนะคะ เสียความรู้สึกเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะก็อย่างที่เตือนเอาไว้นะคะ ให้ระวังด้วย ถ้าท่านใดนะคะบางคู่ดีกว่านะคะ ก็ไม่ได้เจอสภาวะประมาณนี้ก็เป็นแฟนเรานี่แหละที่เหมือนกับว่าเราจะมีปัญหาเรื่องการเงินกันเกิดขึ้นนะคะ มีการโกหก มีการหลอกลวงเรื่องการใช้จ่ายไหมนะคะ เรื่องการเงินไหมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องรายได้ก็มีด้วยนั่นเองนะคะ เรื่องมือที่3มีไหมก็มีนะคะ ก็มีเหมือนกันเนาะ บางท่านก็ โดนเรื่องเงิน บางท่านก็โดนเรื่องการมีมือที่3เข้ามานั่นเองนะคะ จะมีมือที่3โดยเฉพาะท่านที่เป็นสุภาพสตรีนะคะ เหมือนกับว่าคุณนะคะ หลายท่านนะจะเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า มีตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาป้วนเปี้ยนเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณนะคะ หรือแม้แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าที่ เหมือนกับว่าทำให้เราต้องเสียใจทุกข์ใจเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ อายุเยอะด้วยนะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ว่าเขาคิดยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ เป็นความรักหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ สิ่งที่เขาต้องการผลประโยชน์จากเรานะ ให้ไพ่สื่อให้ด้วยนะคะ ขอส่องหน่อยนะ ตรงนี้จะเป็นสถานการณ์โดยรวมแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ส่วนไพ่สำหรับเล็กนี้นะคะ ก็คือเป็นความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะ บางทีไพ่สลับกันก็มีด้วย ก็ขอให้ท่าน พิจารณาตามอาจารย์ไปด้วยนะคะ ไพ่แห่งความลับเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยว Chariot โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ใครที่คุยกับคนต่างประเทศ คนต่างถิ่นแดนไกลระวังด้วยนะคะ ว่ามันจะมีความไม่ชัดเจน จะมีความที่มันเป็นความลับอยู่ในนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินก็อย่างที่บอกเหมือนกันเลยนะ เรื่องผลประโยชน์ คนนี้เขานิ่งมาก ใจเย็นมากอะ เขารู้วิธีที่จะ เข้าหาเรา แล้วก็เขา จะทำร้ายเรา ให้เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเลยแหละ ต้องเรียกว่าแสนสาหัสนะ อย่าเอาใจไปเล่นกับใคร อย่าเอาใจไปเล่นกับคนที่เพิ่งจะคุยนะคะ อันนี้เตือนล่วงหน้าแล้วเนาะ ส่วนท่านที่คบกันนานแล้วนะคะ ก็น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน เรื่อง ค่าใช้จ่าย เรื่องการ อะไรอย่างเงี้ยนะที่เป็นผลประโยชน์นี่แหละนะคะ ขอให้ดูนานๆด้วยนะคะ มีชาวราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีกัน ราศีเมษนะคะ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง ในชีวิตคุณในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ขอให้คุณนะคะ คุยกับใครก็แล้วแต่เป็นไปด้วยความระมัดระวังนะคะ เราอย่า เชื่อใจ อย่าให้ใจ อย่าไว้ใจใคร โดยเฉพาะเพศตรงข้าม ที่เพิ่งจะคุยกัน ที่ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตา นะคะ แล้วก็ท่านที่คุยกันนานแล้ว เป็นครอบเป็นครัวเนี่ยก็เนาะปัญหาจุกจิกหยุมหยิมเรื่องการเงินเรื่อง เขา เหมือนกับว่า ใช้เงินเก่งไม่เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทะเลาะกันเนาะช่วงนี้ ขอไพ่ขยายหน่อย ไพ่ความรักไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลย โอ้ยชาวตุลนะคะ คือ มันไม่ใช่ความรัก มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ขึ้นทั้งนั้นเลยอะค่ะ ไพ่ถ้วยก็มี5ถ้วย แต่มันเป็นไพ่ถ้วยที่ ทำร้ายความรู้สึกอะ ทำให้เราเสียใจอะค่ะ มันไม่ใช่ไพ่ถ้วยแบบความรักแบบนั้นนะคะ อะไรเนี่ย ระวังว่าจะโดนฉกฉวย โดนขโมย โดนฉกฉวย คนของเราไปด้วย เอ๊ะ หรือว่า จะมีใครสักคนหนึ่งกำลังนอกใจเนี่ยแหละ เนาะ มี The Lover เกิดขึ้น มี The Hermit ตามมาด้วย จะมีช้อย มีตัวเลือก มีทางเลือกนะคะ อีกคนนึงเหมือนกับว่าจะตัดสินใจเลือกไม่ได้ด้วย ว่าจะเลือกใครนะคะ มันเยอะแยะไปหมดเลยก็ได้ด้วย หรือว่าไม่แน่ใจว่าจะเลือกใครอย่างเงี้ย เป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามาไม่ใช่เด็กนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนแก่ก็ได้ แต่เป็นคนแก่ที่มีเงินไง นะคะ อาจจะเข้ามา เสนอมาเปย์ใครสักคนนึงเนี่ยแหละ นะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าจะมีการนอกใจในเรื่องของ เรื่องเงินเกิดขึ้นนั่นเอง อันนี้ มันจะ ใกล้ตัวเกินไป <laughs> มันจะประชิดเกินไปนะคะ ขอมุมกว้างๆดีกว่า <laughs> เดี๋ยวบางท่านเอาไปแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือไพ่เตือนขึ้นมาเฉยๆนะคะ เป็นมุมกว้างอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้เนาะ บางที เดี๋ยวจะดูให้นะคะ ท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะ เพิ่งจะคบกันได้ไม่นานนะคะ ก็เตือนไปแล้วบอกไปแล้วนะคะ อันนี้ย้ำจริงๆนะ ถ้าพูดบ่อยๆนี่หมายความว่าย้ำให้คุณได้แบบชั่งใจเยอะๆอะไรอย่างนี้นะ ถ้าคุยเรื่องเงินปุ๊บ โอเค มาหลอกเราแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ มีแนวโน้มจะโดนหลอกว่าอย่างนั้นเถอะ The Hierophant บางทีการใจดีมากไปมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ การที่คุณพยายามทำดีกับคนคนหนึ่ง พยายามเหมือนกับว่าให้เขาเห็นคุณงามความดีของเราทุกๆอย่างที่เราอยากจะช่วยเขา แต่ให้ระวังด้วยว่าคุณกำลังที่จะ ไปดีกับคนที่ผิดนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณก็ move on ได้นะ เขาเข้ามาให้เราได้เรียนรู้เฉยๆนะคะ และเขาก็คือจะ มอบ บทเรียนให้กับเรา บทเรียนจริงๆนะ คือแบบมันจะอธิบายกับหน้าไพ่ยังไง คือแบบน่าจะหามส่งโรงพยาบาลเลยแหละ น่าจะเจ็บหนักอยู่ เสียความรู้สึกหนักอยู่นะคะ เนาะ ก็ขอให้คุณระมัดระวัง เป็นไปแบบช้าๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนในความรักนะคะ เนาะ โอเค ชาวตุลนะ ก็ขอเตือนคร่าวๆเท่านั้นเองนะ เป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ซึ่งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางทีไพ่จะสลับกันก็มีด้วย ขอให้คุณ เนาะ พิจารณา แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ หรือว่าอยากจะส่องตรงๆเลย สามารถดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะ ว่าคนนี้คนที่เราคุยเนี่ย คิดยังไง แล้วก็รู้สึกยังไงกับเราบ้างนะคะ แล้วก็ดูว่าปีนี้อะไรเฮง อะไรดี อะไรปังนะคะ จะมูยังไงถึงจะปังนะคะ มูแบบไหนก็ได้ด้วยนะคะ ปรึกษาได้นะคะ กับเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ